ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเป็น เรื่องของ Stroke อยู่นะครับก็เป็นภาวะหนึ่งซึ่ง หลายหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่ามันเป็น ภาวะที่เกิดขึ้น ทางความผิดปกติของ ระบบประสาทนะครับคือหลังจากที่เราเป็น Stroke เนี่ยมันก็แปลว่า สมองเนี่ยขาดเลือดไปเลี้ยงนะครับจนทำให้เกิดเนื้อสมองบริเวณนั้นเนี่ย ถูกทำลายหรือตายนั่นเองแล้วก็ หลังจากที่สมองถูกทำลายเนี่ยมันก็มีความเสียหายต่อสมอง ข้างหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราเป็นสมองด้านนี้ครึ่งหนึ่งนะครับด้านขวาเนี่ยเสียหายมันก็จะมีผลทำให้ ระบบ แขนขาที่ไม่มีแรงเนี่ยคือเสียหายไปอีกข้างหนึ่งนะครับคือเส้นประสาท สมองเนี่ย ผ่านไขสันหลังก็จะลงมาเนี่ยนะครับมาด้านตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นถ้ามีการถูกทำลายของสมองด้านขวา นะแขนขาด้านซ้ายก็จะไม่มีแรงในทางตรงกันข้ามถ้าสมองเนี่ยมีการทำลายด้านนี้ก็จะทำให้แขนขาอ่อนแรงทางด้านนี้นะครับเว้นแต่ว่ามันมีการทำลายของสมองที่อยู่บริเวณลึกๆเนี่ยนะครับก็จะมีผลอีกในลักษณะหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้หัวข้อนี้หมอจะพูดถึงเรื่องของการละเลยหรือขาดการรับรู้ครึ่งซีกอ่ะมันมีความหมายว่ายังไงครับละเลยหรือขาดการรับรู้ครึ่งซีกเช่นว่าสมมุติว่าหมอมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับลักษณะมันกลมแบบนี้นะในในในความเป็นจริงเนี่ยคือกลมแบบนี้ ทีนี้เนี่ยขาดการรับรู้ครึ่งหนึ่งหรือละเลยหมายความว่า จริงๆบางทีเวลาเรามองเนี่ยนะครับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางนี้ก็จะเห็นแค่ครึ่งซีก อย่างนี้นะครับคือไม่ได้เห็นเต็มเต็มต้นเห็นแค่ครึ่งซีกเดียวประมาณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราเนี่ย เห็นขวดน้ำเนี่ยเราก็จะเห็นขวดน้ำแค่ ครึ่งซีกนะครับลองนึกดูว่าถ้าหากว่าเรามองภาพอะไรหรือได้ยินอะไรแค่ครึ่งเดียวของสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะ มันจะแปลกนะครับมันจะทำตัวไม่ถูกมันจะทรงตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในเมื่อสมองเนี่ยไม่สามารถจะรับรู้นะครับจากการกระตุ้นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายเช่นหมอไปเขี่ยทางด้านนี้เนี่ยนะครับ เขาก็อาจจะไม่รู้สึกเลยเพราะเขาคิดว่าเขามีอยู่ครึ่งซีกด้านซ้ายเราไปกระตุ้นความเจ็บปวดด้านนี้เขาก็ ละเลยคือไม่ได้สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งมีภาพ มีเสียงที่กระตุ้นเข้ามาทางด้านนี้นะครับที่มีปัญหาเนี่ย เขาก็จะไม่สามารถที่จะตอบสนองหรือได้ยินหรือได้เห็นในสิ่งที่ เกิดขึ้นได้นะครับคือเขาบอกว่าปกติเนี่ยนะครับ สมองที่อยู่ทางด้านขวา สมองที่อยู่ทางด้านขวาสมมุติว่าอันนี้คือด้านขวานะครับ สมองทางด้านขวาเนี่ยเป็นสมองที่ด้อยกว่า นะครับถ้าผิดปกติสมองทางด้านขวาคือด้อยกว่าเนี่ย ก็จะละเลยหรือไม่ตอบสนองทางการมองเห็นเนี่ยด้านซ้ายนะครับอ่ะก็ก็แปลว่าสมมุติว่าหมอมีปัญหาเส้นเลือดสมองเนี่ยตีบด้านขวาหมอจะอ่อนแรงด้านซ้ายแล้วก็ไม่ตอบสนองต่อการมองเห็นเนี่ยด้านซ้ายของร่างกายการได้ยินนะครับการแตะการสัมผัสก็ไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะทำให้เขาอาจจะนั่งทรงตัวไม่ได้นะครับเหมือนทำตัวเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีร่างกายแค่ซีกเดียวนั่นเอง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น unilateral neglect นะครับคำถามที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องมีสภาพแบบนี้นะครับอ่าไม่จำเป็นว่าสมองที่เป็น Stroke เนี่ยจะจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับถามว่าหายได้ไหม เขาพบว่าอาการเหล่านี้เนี่ยนะครับจะดีขึ้นตามลำดับคือมันจะหายเองนั่นแหละแต่ว่าปัญหาคือช่วงแรกๆที่ การขัดการรับรู้หรือการไม่ใส่ใจในสมองในในร่างกายซีกหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เขามองอะไรก็คือซีกเดียวนะครับจะเป็นอุปสรรคต่อการฝึกฝนเขาด้วยเหมือนกันนะครับทำให้ฝึกฝนเนี่ยยากลำบากนั่นเองนะครับทีนี้เวลาที่จะรักษาเนี่ยจริงๆก็ในขณะที่เขาสามารถที่จะดีขึ้นด้วยตัวมันเองเนี่ย คือผู้ดูแลเนี่ยก็ต้องตระหนักว่า ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีปัญหา เรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราต้องรับรู้เลยว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยแม้กระทั่งหมอบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะตรวจจับได้ว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้แต่เราให้ตระหนักไว้เลยว่าผู้ป่วยบางคนอาจจะมีปัญหาละเลยหรือขาดการรับรู้ในครึ่งซีกเพราะฉะนั้นเวลาที่ ถ้าเราสนสงสัยว่าเอ๊ะเวลาที่เขาเอ่อ จะหยิบอะไรหรือจะ หันไปทางไหนเนี่ยเขาจะ หันไปทางเดียวตลอดเช่นหันไปทางซ้ายก็หันไปตลอดยื่นมือซ้ายก็ยื่นตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรียกเนี่ยบางทีถ้าเราจับจุดพิรุธว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีปัญหาครึ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถจะรับรู้ได้เนี่ยก็พยายามเข้าหาทางด้านที่ไม่รับรู้ นะครับคืออย่างสมมุติว่าสมองทางด้านขวามีปัญหาแขนขาอ่อนแรงด้านซ้ายถูกไหมครับแล้วก็อาจจะไม่รับรู้ละเลยทางด้านนี้เพราะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็ควรที่จะ ยืนอยู่ทางด้านที่มีปัญหานั่นแหละนะครับคือด้านนี้นะครับจะเรียกก็ทางด้านนี้นะหรืออาจจะตั้งทีวีทางด้านนี้นะครับคือพยายามฝึกกระตุ้นทางด้านนี้เพื่อให้เขารับรู้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีด้านด้านอีกด้านหนึ่งอยู่ไม่ให้ละเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือคือหรือแม้กระทั่งการวางทีวีนะครับหรือมีการเคลื่อนไหวให้มากๆทางด้าน อีกด้านหนึ่งทางด้านตรงกันข้ามกับสมองที่มีปัญหานะครับผู้ป่วยบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการปิดตาข้างที่มีปัญหาชั่วคราวด้วยซ้ำไปนะครับปิดตาเพราะว่าบางทีอาจจะทำให้ เขามีอาการมึนงงได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยวิธีการอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะลึกซึ้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นก็ลองไปปรึกษาแพทย์ดูนะครับ สรุปแล้วเรื่องของการละเลยหรือการรับรู้ครึ่งซีกผู้ป่วยที่เป็น Stroke เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ย เอ่อ ก็ให้เราอาจจะต้องตระหนักว่ามันมีปัญหาแล้วก็ ลองไปปรึกษาแพทย์นะครับ ก็จะมีวิธีการที่แนะนำได้นะครับ